โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ SD Gundam G Generation Eternal นะครับก็วันนี้นะฮะผมได้ไปนั่งเล่นมาในส่วนของ ระดับที่ยากที่สุดนะตอนนี้ Eternal Rose No สอง นะครับผมผ่านมาเรียบร้อยนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆ ตอนแรกนึกว่าจะต้องรอตัวอีเวนต์ใหม่มาของซีดนะครับ แต่ว่าพอไปนั่งเล่นจริงๆแล้วก็สามารถผ่านได้นะครับ แต่ค่อนข้างจะยากมาก และก็ไม่รู้ว่าจะผ่านได้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่านั่นเองนะครับ และผมจะจำวิธีการเล่นแบบเดิมได้หรือเปล่าต้องมารอดูกันนะฮะมา ในทีมผมนั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวครับ ตัวนินจา นินจาที่ไม่ได้อัพเลเวล Shadow Gundam ไม่ได้อัพเลเวลไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ แต่ว่า จะมาใช้ประโยชน์ในส่วนของนี่ครับ ability Storm อะไรไม่รู้นะคะโอเค ก็เป็น ability ที่ดีติด debuff ให้ศัตรูนะครับ เป็นเพิ่มอาวุธ Special Weapon สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ฮะ ต้องการใช้ในส่วนของเอฟเฟกก็เลยเอามาใช้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของคนขับชื่อว่าอาสุนะมีในส่วนของท่าพิเศษนะครับในการเพิ่มความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็เลยแบบว่ายังไงก็ตีโดนนะครับ ยังไงก็ตีให้ติด debuff ได้นั่นเอง ผมก็เลยเอามาใช้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็มี Freedom สามดาว ตามด้วย Aquarius นะครับ Aquarius เป็นกันดั้มภาควิง น่าจะใช่นะฮะ เอามาใช้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่าตีไกลได้ไม่มีตัวจะใช้แล้วครับ ภาคนี้ค่อนข้างจะมีตัวให้เล่นน้อยนะครับโนสองเนี่ย ตัวให้เล่นน้อยมากนะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้อัพเลเวลตัวไหนมาเลยนะครับ อย่างเช่น Master Gundam ก็ไม่ได้มาเล่น เพราะว่ายังไม่มีให้อัพนั่นเองนะครับ เก็บชิ้นส่วนยากมาก ชิ้นส่วนของตัวกันดั้มเองนะฮะ แล้วก็มีบาบาทอสสองดาวนะครับ แล้วก็มีเอเรียลสามดาวด้วย ถือว่าตัวค่อนข้างจะโหดอยู่แหละนะฮะ แต่ว่าไอ้ฝั่งนู้นมันโหดกว่า กว่าจะชนะได้โคตรยาก มีเอ็กเซียสองดาวครับ แล้วก็ฟินิกกันดั้มสองดาวนะฮะ ตามด้วยตัวแท้งหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะไร้ประโยชน์มาก <laughs> Perfect Strike Gundam ถึงแม้จะสามดาวแต่ว่าไม่มี damage สักเท่าไหร่นะครับ ตีก็ไม่ค่อยโดนด้วยนะฮะ แล้วก็มี วิง วิงนี่เป็นตัวสุดท้ายที่โคตรจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับในในในที่ผมเอามาเล่นนะ เพราะว่าตีไม่ค่อยโดน ตีแล้วศัตรูจะหลบได้ด้วยนะครับ หลบได้บ่อยมากนะฮะ ก็เลยแบบว่าอาจจะเก่งคนขับด้วย คนขับผมไม่มีแล้วอ่ะ มันมันหมดแล้วครับ คนขับก็น้อยมากเห็นไหมทุกคนนะฮะ คนขับเราใช้เยอะมากเลยครับ คนที่เป็นพลยิงอ่ะ มีคนใส่ support ใช้เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นน้องชูจินะฮะ แล้ววิงสามดาวเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนยาน squad สองนะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะ ยานไข่นะครับ ที่จะเพิ่ม all stat ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะใช้คู่กับฟินิกกันดั้มและเอ็กเซียนเองนะครับ ไป เลเวลก็ไม่ได้อัพเลยนะ เลเวลยี่สิบกับเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดนั่นเอง เลเวลไม่เต็มร้อยด้วยอีกตัวหนึ่ง ถ้าเต็มร้อยอาจจะมีเล่นได้ง่ายขึ้น ไปครับ ก็เลยที่ผมทำนะฮะ ก็คือจะต้องส่งเจ้านินจานะครับ ไปติด stack ไอตัวนี้ให้ได้ก่อน และถ้ามีโอกาสที่ยิงไม่โดนจะต้องรีใหม่นะครับ นี่ อันนี้คือ Accuracy ความแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วางไปก่อนเลยนะฮะ ตามด้วย Aquarius Aquarius เนี่ย ถ้ายิงโดนจะดีมาก ถ้ายิงไม่โดน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มีโอกาสที่โดนหลบได้ เพิ่ม damage เข้าไปฮะ ถ้าไม่โดนหลบจะดีมาก ไปครับ โมชิโร่ ตี damage ไม่เข้าแต่ว่าติด stack ให้ สอง อันเลยครับ เห็นไหม stack ที่ติดไว้ สอง อันก็คือ อะไรบ้าง damage special เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ damage B เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ติดไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัวอื่นจะมาซ้อนทับเอง แล้วก็ส่งบาบาทอสไปครับ เออบาบาทอสส่งไปจะเป็นการลด เอ ที เค ของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage เข้าไป เพิ่ม damage อ๋อ ต้องหลบเลี่ยง หลบเลี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์หลบเลี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ตีเข้าไปครับ บาบาทอสได้ไม่โดน damage ไหมหลบอย่างเก่ง เมื่อกี้มันหลบท่าของอควาริสไปหนึ่งทีฮะ โอเค บาบาทอสไปตีติด stack ลด damage ลงนะฮะ จริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่าผมอยากตีเฉยๆนะครับ ได้เพิ่ม damage ไปด้วยทำ damage เข้าไปอีก ต่อไปก็เป็น Freedom Freedom ใช้หลบเลี่ยงไปเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะทำ damage ให้ได้ในช่วงแรกก่อนหนึ่งครั้งนะครับจะได้ไม่เสียเปล่า แล้วก็มีอควาริสช่วยตีเพิ่มเหรออควาริสจะตีโดนไหม โอเค โดนครับรอบนี้ เจ็ดพัน และ Freedom เข้าไป หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ และ Freedom ก็ทำให้ติด stack เข้าไปอีก Freedom มี stack ในส่วนของ beam มั้ง น่าจะใช่ครับ ถ้า E ของ Freedom เป็น beam เพิ่ม damage beam สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพราะงั้นเราจะเอา นี่ครับแอเรียลตัว damage หลักอีกตัวหนึ่ง damage หลักมากๆ หนักเลยฮะ เพิ่ม damage เข้าไปครับ และใช้ skill อี เอ็กซ์ ซึ่งมี beam ด้วย แล้วก็ติด stack เข้าไปเป็นลด defense ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไป เสริมกับ Freedom damage หมื่นเจ็ดพัน นี่ไง สองหมื่นแปดพัน นะฮะ แต่ว่าต้องรอก่อน รอให้มี super charge ก่อนจะแรงขึ้น แล้วผมจะเอาฟินิกกัมดัมนะฮะ มาอยู่นะตรงนี้เลย และตีเข้าไปครับ เพิ่ม Accuracy เข้าหน่อยดีไหม ดีฮะ ไป และตีเข้าไปครับ จะไม่ตายรอบแรกแน่นอน เพราะว่ามีลด damage สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ แต่ว่าต้องตีเพื่อให้ไม่เสียโอกาสด้วยนั่นเอง ตีเข้าไป รอบที่แล้วที่ผมชนะก็ตีนะครับ เพราะว่าพลาดไปหน่อย แต่ว่าก็ออกมาดีเฉย เอ้ย ตาย นี่ไง เอาฟินิกกัมดัมมาตีเพื่อติด stack ไม่รู้ stack อะไรลืมไปแล้วฮะ นี่ไง หู stack ห้าอัน ทุกคน debuff ห้าอันครับ เห็นปะ มีลด defense ลด <laughs> เอ ที เค แล้วก็เพิ่ม damage special เพิ่ม damage beam เพิ่ม damage particle กายภาพนะครับ ไม่ว่า เอ็กซ์ จะตียังไงก็ก็ลาโลกปะ นี่ไงครับ เกือบลาโลกใช่ไหม จากนั้นผมก็จะเอามา boost ให้กับ เอ็กซ์ ซี ครับชนะ เอฟ ซี เอ boost เข้าไปอีก damage เข้าไปฮะ เออ แล้วก็ตีใกล้ไปเลยครับ ทีนี้ก็ตายเรียบร้อย ในที่สุดผมก็ทำให้ตายใน turn แรกได้ หลังจากนี้แหละคือลำบากมาก เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นผมจะเอามาตีตัวบนนะฮะ เพื่อลดเลือดก่อนนิดนึง ผมจะต้องเอาพวกวิง มาตีนะครับ จริงๆอ่ะ โอกาสวิงโดนน้อยมากเลยฮะทุกคน นี่ผมจะให้ดูครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีโดนอ่ะจะติด stack ให้กับไอ้ตัวนี้ด้วยไง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตีให้โดนครับ ลด defense ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ลด defense หรืออันนี้ beam weapon นะครับ แต่ beam weapon เราสามารถใช้ ตัวอันนี้ติดได้อยู่เนาะ ผมไปลด defense ดีกว่าถ้างั้น เดี๋ยวขอดูก่อนว่าตัวอื่นมีตัวไหนที่ลด defense ไหมฮะ อันนี้ลด เอ ที เค ลด defense โอเค แล้วก็ อันนี้เป็น beam เหมือนกัน โอเค ผมจะเอาเป็นลด defense แล้วกันสำหรับ wing นะครับกับดัม wing เราตีท่าลด defense เข้าไปฮะ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย เพิ่มโอกาสมาเยอะมาก ถ้างั้นก็จัดไปฮะ แล้วตัวนี้ตีอะไร อี เอ็กซ์ โอเค ฟินิกซ์กันดั้มตี อี เอ็กซ์ ไป เรียบร้อย ติด stack ครบ ต่อไปก็เป็นเจ้านี่ฮะ ลด เอ่อ damage ที่ได้รับลงก่อน จากนั้นก็ไปตีเพื่อลด เอ ที เค ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไป โอ้ย ด่านนี้รู้สึกว่าจะต้องเล่นแบบสายแบบ debuff รัวๆ debuff รัวๆมากๆ โอเค ยังตีตรงนี้ได้นะฮะ ผมรอเผื่อไว้ก่อน เผื่อเดินมาไม่ถึง น่าจะตรงนี้น่าจะดีสุดละมั้งนะฮะ โอเค เอาตรงนี้แล้วกัน ให้เอ็กเซียมายืนยืนอยู่ เออยืนอยู่ขวาครับ และส่งมาเป็น นี่ฮะ ชิน สไตล์ สไตล์กันดั้ม เอ่อ Perfect Strike Gundam นะครับ แล้วก็เพิ่ม damage beam เข้าไป เรียบร้อย สวยงามมาก ตามด้วยเอา นี่ฮะ เอ็กเซียตีเข้าไปครับ เอ็กเซียตีเป็น damage อะไรดี ถ้าตีแบบนี้จะแรงกว่า แต่ว่าตีอย่างนี้จะเบาลงนะครับ แล้วก็อันนี้เบาลง โอเค ต้องยอมเบาลง เพราะว่า ไม่อยากตีใกล้ เดี๋ยวผมจะต้องโยกเอ็กเซียลงไปตีข้างล่างด้วยนั่นเอง เอ็กเซียตีเข้าเยอะไหมดูสิห้าหมื่น ไม่เยอะเลยฮะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ โอเค โดนแล้วครับ แทงหนึ่งตัว หาย โอเค ตีวิงไปครับ วิงโดนยอมโดนตีไปซะนะ เรียบร้อยฮะ ต่อไปเป็นข้างล่าง ส่งบาบาทอสตีไปก่อน บาบาทอสตีเพื่อลด เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ว่าบาบาทอสจะต้องตาย อย่างแน่นอน อุ้ย ไม่ตายเหรอ อุ้ย ไม่ตาย บาบาทอสไม่ตาย ลด เอ ที เค ไปแล้วด้วย ว้าว ถือว่าได้ผลดี ต่อไปครับ ที่สำคัญเลย ก็คือ นินจา เดี๋ยวผมลองคำนวณดูก่อนนะฮะ นี่ไง ติดจริงด้วย จะต้องลงมาเพื่อใช้ เพื่อตีให้โดนนะครับ โอ้ย โดนอยู่ นี่ไง โดนอยู่ฮะ แต่ว่า เราก็จะโดน damage ไปด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอา ตีโดนไหม โอ้ตายเหมือนกัน แสดงว่าจะต้องออกไปห่างๆนะฮะ โอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต้องส่งนินจาครับ มาข้างล่าง แล้วก็นี่ฮะ ตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่โดน damage ด้วย จะต้องติดในส่วนของ special อาวุธ เพิ่ม damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนได้ตีไง ไป ติด stack เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือสองตัวนี้จะต้องมาบู๊นะฮะ บู๊ถึงไหม อันนี้ถึง แล้วเอเรียล ถ้าเอเรียลไปยืนไหนถึงถึง เอเรียลยืนนี่ถึง โอเค ต้องสองตัวจะต้องยอมโดน เอ่อ ยอมโดนโจมตีนะครับ เพื่อที่จะ ทำ damage ให้ได้ในรอบแรก เพราะว่า เอ ที เค ก็โดนลดลงแล้วนะฮะ โอเค ไป ยอมโดนโจมตี เปี้ยง เปี้ยง เออ เรามี turn น้อยมากนะครับ เพราะงั้นจะ save ชีวิตไม่ค่อยได้ มี turn โคตรน้อย ต่อไปเป็นแอเรียลครับ แอเรียล boost damage มา และส่ง damage ไปฮะ เนี่ย damage เริ่มแรง เริ่มเข้าเยอะ ที่เหลือก็กำลังส่งให้เจ้าตัวนี้ บอสตัวนี้ติด stack ครับ ไอยานอะ ติด stack debuff เรื่อยๆครับปะมันกำลังจะเพิ่มเรื่อยๆครับ นี่หลาย debuff นะฮะ บาบาทอสก็ตีได้นะเนี่ย แต่ว่ายังก่อน เผื่อไอตัวนั้นไอตัวข้างบนด้วยครับ โอเค ส่งฟินิกกัมดัมลงมา ฟินิกกัมดัมไม่ควรจะตี ถ้าตีแล้วน่าจะตายนะฮะ เพราะงั้นก็ save ไปก่อน เอาเป็นพลังงานเหรอ ไม่ต้องก็ได้ฮะ save ไป จากนั้นก็ส่งมาเป็นชินกัมดัม ผมว่าชินอ่ะ จะต้องเป็น <laughs> ตัวสุดท้ายที่ยังอยู่อยู่รอดนะฮะ ต้องแบบว่า เป็นตัวแทงให้เรานั่นเอง ง่ายๆเลยครับ เอาเป็น damage beam หรือว่า damage particle damage beam แล้วกัน โจมตีไป เออ จากนั้นก็ให้เอ็กเซีย เอ็กเซียน่าจะต้องวิ่งไกลขึ้น เพื่อมาจุดที่ปลอดภัยครับ แล้วก็ตีไปฮะ นี่ไง แรงๆครับ เอ็กเซียเก็บไว้ก่อน ถ้างั้น เอาบาบาทอสมา บาบาทอสมาอยู่ตรงซักขวาก็ได้ครับ และตีเข้าไปฮะ ไป ติดขีด้วย อุ้ยแรงมาก สี่หมื่นสอง เริ่มแรง ฟินิกซ์กัมดัมมาช่วยตีอีก เพิ่ม debuff เข้าไปอีกครับ เออ ทุบเข้าไป โอ้ มาดีกว่ารอบแรกมาก รอบแรกที่ผมเล่นนะ มาดีกว่าเยอะ มาดีกว่าเยอะฮะ ทุกคน ต่อไปก็หาจุดปลอดภัยให้กับ ตัวอควาลิสนะครับ จุดปลอดภัยคือตรงนี้ มือด้าด้า เปี้ยงสี่หมื่นสอง เอ้ย หมื่นหก เริ่มแรงเริ่มไม่แหละตัวเริ่มกระทืบได้ไวขึ้นต่อไปก็เป็นเอ็กเซียครับเอ็กเซียนี่ โจมตีทีเดียวไม่ตายนะฮะอาจจะต้องรอก่อน ไปผมว่ารอบหน้าตายแน่นอนเรายังมีเหลืออีกหนึ่ง turn ถ้าหนึ่ง turn เรายังมีตัวเยอะนะครับไปติด debuff ให้ตัวข้างบนได้ก็ถือว่าจบแล้ว แต่ผมเสียดายว่าโอ้โหฟินิกกัมดัมผมว่าไปแน่เลยว่ะทุกคน ฟินิกกัมดัมไปชัวร์ฮะ ตัวต่อไป เฮ้ยชิบหายแล้วไง เฮ้ยหลบได้สวย สวยมากฟินิกกัมดัมหลบได้ไม่งั้นเราจะไม่มี stack ไม่ตีนะผมลืมไปเลยผมควรจะเอาฟินิกกัมดัมลงมาฮะ บาทอสไปครับโหถือว่าทำงานได้ดีฮะ final turn ช็อตนี้แหละสบายมากผมบอกให้นะเราเหลือตัวโคตรเยอะ โอ้โหเราสามารถติด stack ได้รัวๆนะฮะไปสิครับรออะไรฮะ ในสุดก็มีภาพสักที เราเอานี่ไปก่อนเลยครับ นี่ แอเรียลไปฮะ อิคุโย ผมเหมือนเล่นหมากรุกอยู่อะแบบว่าต้องเอาตัวมาซ้อนต้องตัวหลบ หมากที่เขาเดินระยะเขาเดินมาซ้อนซ้อนซ้อนนะครับแบบว่า เขาเรียกว่าดีซ้อนปะเออใช่ ต้องเอาฟรีดอมมาไว้ใกล้ๆใช่ไหมฟรีดอมไว้ใกล้ๆลองเดิน speed อีกนิดนึงได้ด้วยโอเค ตีแบบไม่โดน damage นะฮะไป ต้องมาตัวแบบว่ามาผูกไว้ผูกไว้เรื่อยๆว่าตัวนี้มาต้องโดนตัวนี้ด้วยนะโจมตีด้วยนะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างใช้หัวนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมจะผ่านแล้วอย่างแน่นอนรอบสอง จริงๆถึงไม่มีฟินิกซ์กัมดัมผมว่าเรายังสู้ไหวนะฮะยังสู้ได้เพราะว่าตัวเราเหลือเยอะมากเราแค่ต้องเอาตัวอื่นมาติด stack ให้อย่างเช่นตัวนินจานะครับที่แบบ สามารถตีแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ต้องหาคนด้วยนะหาคนกลับดีๆด้วยครับค่อนข้างจะน่าปวดหัวนะตรงนี้นั่นเอง นี่ ต้องหาคนขับให้เอามาติด stack damage special ต้องติด debuff ให้เยอะๆให้ debuff แบบว่าทวีคูณเพื่อให้ตัวตัว damage หลักเราตีแรงๆขึ้นนะฮะอย่างเช่นตัวนี้เลย ไปเอ็กเซีย แปดหมื่นห้า จบเกมวู้ฮู้
マイスターに敗北は許されない。
ไมสเตอร์ กัมดัมไมสเตอร์ บริดาดา
もらった。
หมดแล้วช่า เออเอ็กเซียไม่เต็มไม่เต็มด้วยนะครับดาวไม่เต็มแต่ว่าตัวอื่นดาวเต็มนะ
倒すために
เอเรียลดาวเต็มฟรีดอมดาวเต็มนะครับแต่ว่าตัวเอ็กเซียยังไม่เต็มเออ ไปแปดหมื่นห้า
負けるわけにはいかない。
ไปเลย เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะ โอเค ว้าว สวยงามมาก เล่นอีกรอบหนึ่งก็ยังผ่านอยู่แถมว่าดีกว่ารอบเดิมด้วย ดีกว่ารอบแรกมากครับที่เล่นในรอบนี้ของผมนะฮะ โอเค ส่วนโนหนึ่งนะครับ ก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตอนอัดไว้เสียงอาจจะดูแปลกๆหน่อยก็ต้องออกไปด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคไปเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตัวอื่นจะเป็นยังไง ตัวที่ เอส เอส อาร์ ผมก็ไม่ค่อยได้อัพด้วยนะครับ ก็เลยต้องเอาตัว ยู อาร์ ที่มีมาเล่นนะฮะ ก็เลยแบบว่าไม่สามารถที่จะ พยายามทำหาตัว เอส เอส อาร์ มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ทำตามได้นะฮะ เพราะว่าหนึ่งอย่างเลยก็คือนี่ครับสำคัญที่สุด ไม่มีแล้วครับ ไอ้ material ในการอัพเลเวลอะผมอะมาอัพที่หลังไง มาอัพตัว เอส เอส อาร์ ที่หลังก็เลยหมดแล้วนั่นเองนะครับ นี่อัพตัวสุดท้าย Aquarius จนหมดเลยนะฮะ ผมว่า Aquarius เป็นอะไรที่โหดเหมือนกันนะ เพราะว่าตีได้ไกลมาก ไอ้โดเบอร์กันอะ ถ้า beam ครับตีได้ไกลก็เลยคิดว่ามีโอกาสจะอัพขึ้นเป็นตัว ยู อาร์ ด้วยในส่วนของตัว Aquarius นะครับ เพราะมัน combo กับอันนี้ได้ด้วยครับ นี่มัน combo กับยานของผมได้ ซึ่งยานก็คือยานทีฟ้านะครับ นี่สามารถเอาตัว ยู อาร์ ทั้งหมด สี่ ตัวใช่ไหม มีนี่ครับ ยู ไอ หนึ่งตัวก็คือตัวนี้ตัว Aquarius นั่นเองนะฮะ นี่ภาพ Mobile Suit Gundam สามารถอัพได้โดยการไปที่ Develop Develop นั้นสามารถใช้ไอ้ที่เราเก็บมาจากด่านเมื่อกี้ครับ เห็นไหมมันเป็นด่านของ เอ่อเหรียญ Ultra Ultimate เออเดี๋ยว Ultimate Developer Material เอส เอส อาร์ ซึ่งมีอยู่แล้วนะครับ ตามด่านใน Eternal Road นะฮะ และต้องใช้อีก หนึ่งร้อย สีลุ้งนะครับ Ultimate เห็นไหมระดับ ยู อาร์ ถึงสามารถแปลงจากตัว เอส เอส อาร์ เป็น ยู อาร์ ได้นะฮะ คือความโหดเผลอๆผมอาจจะได้อัพตัวนี้ครับ เพราะว่ามันจะ combo กับทีฟ้าได้ดีที่สุดด้วยนั่นเองนะฮะ ทีมเราก็จะมี ตัว support อยู่ สาม คนเลย แล้วก็มีตัว Attacker เป็น Striker Custom แล้วก็ s t a b y นั่นเองนะครับ ก็จะครบ ครบ comp เอ่อ comp ของยานทีฟ้านั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็จะพยายามทำคลิปลงระหว่างรออีเวนต์ใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะครับ เจอกันผมทุกคนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ไป